สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อุ๋ยจะพามาทำการติดซิปด้วยจักรนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะต้องทำยังไงนะ เริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้เอาซิปนะคะ ให้เอาฟันซิปนะคะ แบบนี้ฟันซิปนะ ให้เอาฟันซิปนะคะ คว่ำลงแบบนี้ คว่ำลงที่ชิ้นงานของเรานะคะ แล้วติดให้อยู่เสมอกับขอบของชิ้นงานนะคะ จากนั้นก็เข็มหมุดกลัดนะคะ กลัดให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้จากนั้นนะเราก็จะใช้เข็มกระด้ายนะคะทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใช้เข็มกระด้ายเนาซิปนะจ๊ะแบบนี้เลย เนาให้ทั่วนะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการเนาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาผ้าซับในนะคะ ที่มีขนาดเท่ากับตัวใยสังเคราะห์เลยนะคะ เราจะเอาผ้าซับในค่ะ วางลงนะคะ แบบนี้ โดยเอาด้านถูกกับด้านถูกนะคะ ชนกันนะคะ แบบนี้ก็คือเอาด้านถูกไว้ด้านในนะคะ คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดก่อนอื่นเลยต้องทั้งสามชิ้นต้องตรงกันนะคะ ตัวใยสังเคราะห์ ตัวซิป แล้วก็ตัวผ้าซับในนะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการเย็บกันเลยจ้า อ่ะก่อนที่เราจะเย็บนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนตีนผีก่อนนะคะ ให้มีลักษณะแบบนี้ตีนผีนะคะสำหรับจากอุ๋ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ทำการเปลี่ยนลงไปนะคะจากนั้นแบบนี้อ่ะจากนั้นก็วางลงไปเลยนะคะ ให้ตรงค่ะให้ตีนผีนะคะ อยู่ตรงขอบของผ้าแบบนี้นะ วางไว้แบบนี้นะคะอ่ะจากนั้นเราก็จะทำการเย็บเลยนะคะ สังเกตว่าตีนผีนะคะ ก็จะอยู่ตรงขอบของผ้าพอดีนะคะอ่ะแล้วก็ไล่เย็บไปเห็นไหมคะเขาจะอยู่ตีนผีจะอยู่เสมอกับตัวผ้าเลยนะคะอ่าแล้วก็ไล่เย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดสังเกตไหมว่าตีนผีอยู่ชิดขอบนะคะ แบบนี้เลยนะอ่าเย็บไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ แล้วเราก็ทำการย้ำนะคะปึ๊บอ่าเรียบร้อย หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะอ่าจะเป็นเส้นตรงเลยเท่ากับหนึ่งตีนผีพอดีนะคะอ่าจากนั้นนะเราก็จะพลิกไปด้านหลังเห็นไหมคะแล้วก็ทำการนะคะขลิบตัวใยออกเล็กน้อยนะคะ ก่อนพลิกกลับนะใช้กรรไกรขลิบก่อนนะคะอ่าตรงนี้นะใช้กรรไกรขลิบเรียบร้อยจากนั้นก็ทำการพลิกนะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะอ่าพลิกขึ้นมาเห็นไหมคะด้านหน้าจะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมการติดซิปก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อยแต่นี่อุ๋ยทำด้านหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะสำหรับการติดซิปด้วยจักรนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ